ภรรยาผมเธอโวยวายเธอบอกว่าให้ย้ายต้นมะเขือพวงต้นนี้ตั้งนานแล้วไม่ย้ายสักทีปล่อยให้เขาเหี่ยวจะให้เขาตายกันเลยหรือผมจึงบอกกับภรรยาผมด้วยใจเย็นๆว่าที่รักครับไม่ใช่ว่าผมไม่ใส่ใจแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมมีแผนและนี่ก็คือต้นมะเขือพวงที่มันเกิดเองหลังบ้านมันเกิดผิดที่ครับปล่อยจนต้นโตภรรยาผมบอกว่าให้ย้ายไปปลูกที่ข้างบ้านที่ตรงนี้เป็นที่เทน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าแต่ว่ารอบนี้ผมไม่ซักผ้าสามวันจุดประสงค์หรือว่าแผนที่ผมว่าเนี่ยก็คือการงดน้ำเขาครับสามวันดังนั้นที่ใบของเขาจึงเหี่ยวและในตอนนี้เขาต้องการน้ำเต็มที่ไม่ใช่เฉพาะผมงดน้ำเขาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับรากที่มันยาวๆเนี่ยผมก็ตัดทิ้งด้วยและผมก็นำเขามาปลูกในหลุมที่ผมเตรียมเอาไว้อย่างดีผมกลัวว่าต้นเขาจะล้มผมจึงเอาไม้เนี่ยมาตอกเพื่อที่จะเป็นหลักให้กับเขาแล้วก็จัดการมัดเขากับหลักด้วยเชือกกล้วยเพื่อที่จะให้เขาไม่ต้องล้มครับเวลาลมมาหลังจากนั้นผมก็มาเตรียมอาหารให้กับเขานั่นก็คือปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านในปุ๋ยมูลจิ้งหรีดเนี่ยมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแล้วก็จุลธาตุครบโดยเฉพาะธาตุอาหารหลักนั่นก็คือไนโตรเจนสูงมากๆครับไนโตรเจนเนี่ยจะทำให้พืชโตเร็วงามไวใบสวยในปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านนี้ก็ยังมีส่วนผสมของเชื้อราไตรโคเดอร์มาเชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชผมจัดการละลายเขาลงไปในน้ำเพื่อที่จะให้เขาดูดกินได้อย่างเร็วเพราะในตอนนี้ต้นมะเขือต้นนี้เขาต้องการที่สุดก็คือน้ำแล้วก็อาหารครับเพราะว่าผมงดน้ำก็มาสามวันกับทั้งที่ผมตัดรากเขาออกมาด้วยดังนั้นผมจึงให้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยช่วยป้องกันเชื้อราที่อาจจะทำให้รากเน่าได้จะทำให้เขาฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนั่นเองล่ะครับผมย้ายเขาเมื่อวานตอนเย็นเช้าวันนี้เห็นได้ชัดๆเลยครับว่าทั้งใบทั้งต้นจากที่เคยเหี่ยวๆสดชื่นชัดเจนอย่างที่เห็นนี่แหละครับผมงดน้ำงดอาหารแถมยังตัดรากของเขาพอผมย้ายเขามาปลูกใหม่ผมก็ให้น้ำให้อาหารเขาจึงรีบดูดกินอย่างรวดเร็วเพราะสัญชาตญาณของการกลัวว่าเขาจะตายดังนั้นจึงทำให้เขาฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนั่นเองล่ะครับเมื่อผมอธิบายและทำให้ภรรยาผมเห็นดังนี้ภรรยาของผมเธอจึงเข้าใจและบอกกับผมว่าสุดยอดมากๆแล้วพี่ๆเกษตรกรทุกท่านล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับการที่ผมทำแบบนี้ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ